ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้ผมและลุงชัยนะครับ ได้จัดทำนะครับ เสื้อนะครับล็อตใหม่นะครับ นี่เลยครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ
ครับ
วันนี้จัดทำขึ้นมาเฉพาะสีดำนะครับ สีดำแต่นะครับได้เพิ่มนะครับ ตัวอักษรนะครับ หรือว่าโลโก้ของวัยรุ่นลาวานะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นฮาไค่กิ๋นยาตายนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ล่ะครับ ส่วนตัวนี้คิงยังบ่ยะนะครับ เป็นสโลแกนของวัยรุ่นลาวาสารภีนะครับ เฉพาะตั๋วดังของสารภีนี่ก็เอาไปหายหลายตั๋วแล้วครับ หรือว่าจะนำไปแลกอะหยังก็บ่ฮู้เนอะ
ครับ
คือใส่ไปก็หาย คือใส่ไปก็หายนะครับ นี่ครับ สีดำนะครับ
ครับ
ใส่ไปไหนก็ได้ครับ ใส่ไปแอ่วงาน กิ๋นเลี้ยงงานสังสรรค์ ไปเลี้ยงงัว ไปเลี้ยงหมู ไปเลี้ยงไก่ ไปเลี้ยงหยังแหม เอาบอก
เนี่ย เลี้ยงควายก็ได้เหรอ
อ๋อ ครับผม มันสามารถใส่ไปได้นะครับ ท่านใดนะครับตี้สนใจนะครับ ก็ตั๊กมาได้ครับ ทางด้านของเพจนะครับ หรือว่าจะตั๊กมาทาง สะดวกตังไหนก็ตั๊กมาทางนั้นเลยเนาะ
ครับ
ครับผม ลุงชัยพร้อมที่จะเดินทางไปส่งหื้อ ไปส่งได้ก่อ
ได้
อ้าว ฮับปากเปิ้นก่อ ได้วะ
ถ้ามันใก้นะ แต่ถ้าไก๋นี่บ่ไปส่ง
อ๋อ ครับผม
ไปส่งไปตางไปรษณีย์
ครับผม จะจัดส่งนะครับ ทางด้านของไปรษณีย์นะครับ ราคาค่าเสื้อนะครับก็อยู่ตั้งไว้อยู่ 250 บาท
ค่าส่ง 30
ค่าส่ง 30 นะครับ
ครับ
โดยรวมแล้วก็ส่งได้นะครับ
ครับ
ถ้าบ่ติดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกั๋นตวยนะครับ มาอ่านโทรศัพท์เข้า ครับผม เอากี่ตั๋วครับ อ๋อ หื้อลุงชัยเอาไปส่ง อ๋อ มีก้าเดินทางหื้อนะครับ สองตั๋ว ได้ครับผม ตี้ไหนครับ นราธิวาส
ควาย
ครับผม สองตั๋ว หื้อลุงชัยเดินไปส่งเองเลย ออกค่าส่งหื้อ เอา
หาเหมา